สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาไปเที่ยวสวนแม่ตาลค่ะ ทางเข้านะคะจะอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ถนนจะเป็นทางลูกรังค่ะ adventure สุดๆค่ะ แต่วิวสวยมาก ขอบอกนะคะ วิวสองฝั่งข้างทางนะคะ มีผลไม้ต้นไม้แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ ของคนอื่น ทางธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบธรรมชาติชนบท ไปเที่ยวบ้านแม่ตาลได้นะคะ แต่ต้องเตรียมตัวมาดีนะคะ ไส้คลอนเลยค่ะ พอเข้ามาในสวนแล้วนะคะ เห็นไหมคะวิวสวยมาก เป็นแบบชนบทจริงๆค่ะ อยู่แล้วสบายใจ อากาศที่สวนดีมากค่ะ ถึงแดดจะร้อนนะคะ แต่ว่าลมเย็นค่ะ มานั่งรับลมกันค่ะ เห็นไหมคะ เจ้าขาวค่ะ เจ้าขาวยังนั่งรับลมเลย อากาศดีค่ะ แดดร้อนแต่ลมเย็นนะคะ ดูดูดูเหมือนมีใครลากขาแกอะค่ะ ไอหมี ไม่มีไม่มี ใครมาเที่ยวสวนแม่ตาลนะคะ ก็จะมีองครักษ์ค่ะ องครักษ์3ตัวนี้ค่ะ ถ้าเจ้าของไม่ได้พาเข้ามานะคะ เธอจะไล่เห่าตลอดเลยค่ะ มานั่งชมวิวเพลินๆกับน้องหมาค่ะ สดชื่นสบายใจค่ะ ใช้ชีวิตแบบ slow life ได้เลยนะคะ ดูดูดู เจ้า2ตัว3ตัวนี่อย่างดื้อค่ะ จากนั้นก็ไปดูพ่อชิดตัดกิ่งต้นมะขามค่ะ เพราะว่ามันขวางทางเข้าบ้านนะคะ เวลาขับรถมาแล้วมันขูดรถอะค่ะ ก็เลยต้องตัดออกนิดหน่อย ต่อเลยค่ะ พาไปดูสวนผักค่ะ เป็นสวนคะน้านะคะ คะน้าหวานค่ะ เอามาทำผัดน้ำมันหอย อร่อยมากค่ะ หวานกรอบจริงๆค่ะ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงมันมีความสุขนะคะ ถึงไม่รวยแต่ก็มีกิน วิวสวยด้วยค่ะที่สำคัญ รอดูนะคะ รอดูนะคะ วิวที่สวนสวยค่ะ ผักก็งามงามค่ะ เห็นไหมคะ ต้นอวบมาก เห็นไหมคะ สวยค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วย มีภูเขาด้วย แต่ว่าต้นมะพร้าวเป็นของคนอื่นนะคะ แล้วเราก็แวะมาดูคุณตาปลูกต้นหอมค่ะ คุณตาน่ารักที่สุดเลยเก่งมาก บางครั้งคุณยายก็ปลูกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คุณยายไปขายของที่ตลาด เดี๋ยวเราแวะไปหาตอนกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ ผลงานคุณตาต้นหอมค่ะ เขาจะปลูกไม่พร้อมกันนะคะ เขาจะปลูกไล่ๆกันไปค่ะ วิวสวยไหมคะ หลังจากตัดกิ่งมะขามเสร็จนะคะพ่อชิดก็มาหาสอยมะพร้าวค่ะ มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สอยมะพร้าวดื่มน้ำให้สดชื่นใจไปเลยค่ะ สอยเองก็ตัดเองเลยค่ะ เขาเรียกว่าเฉาะมะพร้าวใช่ไหมคะ ชำนาญมากค่ะ คุณพ่อชิด ชุบชุบชุบเดี๋ยวเรามาทานน้ำมะพร้าวให้ชื่นใจกันไปเลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ แบบทานสดๆเลยค่ะ สดจากต้นเลยค่ะ ได้แล้วเห็นไหม แม่ตาลได้คนแรกค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ชื่นใจค่ะ หวานชนชนชนค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวเสร็จเราก็มาเก็บฝรั่งกันค่ะ กิจกรรมเยอะค่ะ เวลาไปสวนนะคะ เก็บขายได้ด้วยค่ะ แล้วก็เก็บเป็นของฝากได้ด้วยค่ะ ช่วยคุณยายเก็บของค่ะ เก็บของไปขาย แล้วเราก็แวะมาหาคุณยายที่ตลาดค่ะ มาถ่ายรูปกับคุณยายนะคะ คุณยายอายุ 70 แล้วค่ะ ดูสิคะใครสวยกว่ากัน แม่ตาลหรือคุณยาย <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ